ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด follow หลงดอยแม่มอญด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องหลงดอยแม่มอนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้น้องพาก็อยู่อยู่สวนของเพื่อนนะคะ เราจะพาเด็กร้านนวดและร้านอาหารมาแคมปิ้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ ตกปลาย่างปลากินกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะน้องพาจะพาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า อันนี้จะเป็นท่ามกลางของสวนนะคะ ทุกคนค่ะ สวนแล้วก็บ่อน้ำทุกคนเห็นบ่อน้ำข้างล่างไหม ถ้าจำไม่ผิดหรือว่าถ้าเท่าที่น้องพาเดานะน่าจะเป็นฝั่งนู้นค่ะ ทุกคนแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะบรรยากาศดีมากเห็นทั้งแดดแล้วก็เห็นทั้งหมอกเหมือนเดิมเลยค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ น้องพายคือแบบโชคดีมากๆเลยเนี่ย ดูวิวกันไปค่ะ เย้บอกเลยว่าวิวดีมากทุกคนท่ามกลางธรรมชาติสุดๆหุบเขาสุดๆค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย ชมหน้าของทีมงานหลงดอยนะคะ โอเค ไปกันต่อค่ะ
ทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่สาวน้องพานะ คนนี้อาจจะไม่ค่อยชอบออกกล้องนะคะ จะได้เห็นนานๆทีทุกคน บอกเลยว่าพี่สาวคนนี้ก็คือที่สุดของ ที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนคะ บอกเลยว่าที่น้องพามาในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าอู้เศรษฐกิจพอเพียงสุดๆทุกคน มีแบบว่าเนี่ยทำการสวนผัก มีกล้วยมีชา มีมะพงมะพร้าว มีชะอมชะเอยหุ้ยมีหมดเลยอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะคะ กระท่อม เราจะทำอาหารกินที่นี่ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตกปลาก่อน ทุกคนคะ อย่างที่เขาเล่ากันมานะคะ ตกปลาตกจากอะไรก็ติดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า จริงอย่างที่พี่เขาบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะดูกัน อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะทุกคน เนี่ยตกไปแล้ว โอ๊ย <laughs> ยังไม่ทันตกเลย โอเค อันนี้อีกรอบหนึ่ง ทุกคน โอ้ โอ้ยทำไมมันง่ายแบบนี้อ่ะ ว้าวสองสี่หกทุกคนลุ้นกันมากว่าจะตกปลาได้ไหม มีเบรกตกปลาแค่สองอันใช่ไหมพี่ เอองั้นก็ตกทีละคน ครั้งละคน โอเค ทุกคนได้อีกแล้ว โอ้ ไอ้น้อง น้องคนนี้สู้ชีวิตครับ สู้กับปลา นี่ ถึงโมเถื่อได้สูงโมไปเลยอ่ะเลยเลยเลยครับ ระหว่างที่เด็กๆตกปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าฝั่งครัวเขาทำอะไรกันนะคะ เปิดเพลงอย่างชิวเลย อ้าวก่อไฟแล้วเหรอ สนุกไหมทุกคน เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาจริงป่ะทุกคนรู้สึกว่าน้องพานะคะมาวันนี้คือเหมือนแบบมาย้อนวัยทุกคนนี่ ดูเขาแบบ คือสมัยก่อนแต่ถ้าเนี้ยคือถือว่าทันสมัยก็คือเขาใช้ท่อท่อน้ำเนาะเมื่อก่อนน้องพาเขาใช้แบบว่าอะไรนะ เออไม้ไผ่อะแล้วก็ต่อน้ำออกมาแบบเนี้ย แต่ว่าชอบมากก็คือเรารู้สึกว่าเราอะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มานานเนาะก็พอเรายิ่งโตเนาะแล้วเราก็ยิ่งอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบแบบเดิมๆแบบที่คุณพ่อคุณแม่เขาใช้กันเนาะ เราไม่อยากโตเลยพอโตขึ้นมาเราก็ต้องห่างไกลจากครอบครัวห่างไกลจากบ้านห่างไกลจากสิ่งที่เราเติบโตมาด้วยกันนะคะคุณ แต่เรารู้สึกว่า กลับมาย้อนวัยครั้งนี้ happy มากค่ะ น้องพาจะพาน้องๆไปเด็ดผักกูดค่ะทุกคนแต่ว่าดูเดินรอบ เดินรอบบ่อปลาแล้วยังไม่เห็นผักกูดเลยเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนั้นแต่ตอนนี้คือเราต้องไปทางไหนเรายังไม่รู้เลยนะคะ อันนี้แต่เขาบอกว่ามีผักกูดฝั่งนี้นะอีกคนนึงบอกอยู่ฝั่งนี้แต่ไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้ว หรือว่าเราพาน้องหลงอะ ถึงจะหลงก็หลงแค่วงๆนี้เองนะเห็นไหม บอกเลยว่า ทุกคนคะน้องพาถึงแล้วแต่สิ่งที่น้องพาเห็นก่อนก็คือมะนาว มาเขาปลูกมะนาวไว้ด้วยทุกคนเขาไม่ได้ใส่สารหรือว่าไม่ได้ใส่อะไรแบบออร์แกนิกมากๆเดี๋ยวน้องพาจะกินให้ดูสิ เขาจะด่าไหมไม่ด่าหรอก เขาเขาน่ารักเขาไม่ด่า อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม ตอนนี้เราพาถึงที่ มีผักกูดแล้วนะคะ แต่มะนาวคืออร่อยมาก ไม่ผักกูดเดี๋ยวจะพาน้องๆมาเก็บผักกูดกันนะคะไปเร็วเดี๋ยว นี่ไงบ้าที่มามือมือจุ่มตัวคือ มาพูดมา จริงๆมันคือย้อนวัยนะเด็กๆก็แบบไม่ได้อันนี้มานานนะแต่ว่าอันนี้มันโตหมดแล้วนะเพราะว่าอะไรนะเขาไม่ได้ดูแล เปิดเจอหนึ่งอัน ไม่เขาแบบว่าไม่ได้ดูแลอะไรก็เลยมันไม่ขึ้นเนาะ เราก็จะเด็ดไปเท่าที่มีเนาะ เนี่ยน้องๆคือชอบมากชอบไหม ชอบค่ะอย่า เด็กๆก็คือยังชอบเลยเราก็ชอบมากๆเพื่อน เดี๋ยวเรามา ทุกคน มะเฟือง ทุกคนมะเฟืองก็มี โอ้ เมื่อก่อนอ่ะตอนน้องพาอยู่อนุบาลนะน้องพาเก็บมะเฟืองแล้วไปขายลูกละบาทอ่ะ สมัยก่อนแต่ว่าลูกใหญ่มากนะเนี่ยเขาแบบว่าไม่ได้ดูแลก็เลยเล็กกระจิ๊ดนิดเดียวเลยเดี๋ยวน้องพาจะชิมให้ดูอีกรอบนึง อืม เปรี้ยวพอๆกับมะนาวเลย เขาเปรี้ยวเลยตั้งแต่จิ้มดีกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝาก ไปฝากน้องๆกันนะคะ
เห็นที่เขาตกมาก็เยอะแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตาน้องผัดตกบ้างสิณเวลานี้แต่ละคนก็ไปทำอาหารกันแล้ว แป๊บนึงนะ ที่ไหนดีอ่ะเอาที่นี่ดีกว่า โอเคนะ เริ่มแล้วเนอะหนึ่งสอง โอเค อาจจะอันนี้จะเป็นตัวแรกที่น้องพาตกในวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้กี่ตอนประมาณกี่นาที ทุกคนคะ หนูว่าหนูไม่เหมาะกับการตกปลาค่ะทุกคน ขนาดเหยื่อยังไม่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ เอาขออีกรอบหนึ่งสตาร์หนึ่งได้ไหม อึ๊บ ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะน้องพาไม่ตกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินที่เขาตกดีกว่า ง่ายกว่าตั้งเยอะเลย ทุกคนเขาปรุงกันแล้วอ่ะ เราไม่เห็นขั้นตอนการปรุงเลย มาใส่มะกรูดใบมะกรูดใบกระเจี๊ยบ แล้วก็ปลาทุกคน ใครเป็นคนปรุง คนนี้เหรอโห อืม น่ากินมากหอมมากทุกคน อันนี้แอปหนอนหรือเปล่า
อ๋อพี่หนูแม่มอนเหรอคะใช่แล้วอ๋องั้นก็รู้จักพี่หนู ใช่รู้จักสิที่ไปเกาหลี
ใบตองหนามากพี่ ว้าว โอเค เราจะใส่น้ำกินจากอันนี้ เราไม่ได้เอาแก้วน้ำมา
ใช่ไหม
ฮะ
ตอนที่ที่เปิดร้านนวดเขาก็มาอยู่แล้ว
อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห อืม
Bishop de na yona ina nga sakha na nga sa jala pi ma o se nga sa bo se
ถ้าเวลาไลฟ์สดเราต้องเปลี่ยน
a ma nya a ku u
เสียง ยากไหมครับ
o se he nga sa ja tha nga sa ja tha
ได้ยินอาขาต้องแวะมาดูสักครั้ง
o se nga sa te u tha nga sa te u tha
ได้ยินอาขาต้องมาแวะดู
he a li te bi jona bu de na ni jong
หมายถึงเพลงใช่ ไหม
เย้ทุกคน อันนี้ในส่วนของที่นึ่ง นะคะทุกคน
yin pa thong
นึ่งมากนึ่ง แล้วก็แอปปลา เขา เรียกชอบผ่านไหม
khong no re o no go
นี่สำหรับอะไรอ่ะอันนี้น่ารักหัวหน้ามาใส่เทปะว้าว เทปะเยอะ โอ้ โอ้ โอเค ฮัลโหลอาจจะเลยยังอาสาแล้ว
โอ้เซกาเซติโปแล้วติโปเซอะไรเนี่ยบุไหม โอ้
โอ้
anak ke bayang ah.
โซนเรามาจากไหนมาสิ
Kalau majaya nggak sih? Oh jangan dibuat di home deh. Tak apa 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 apa. Eh,
Apa aja nada na.
nggak saung tha nggak saung tha. Eh, nggak sih. Uh,
โซนเรา
sok sok eh.
หอมมาก
แล้วพิมพ์พิเทลโน
Aqkaq ma nae jawr mirnae sawkeuv nya.
ไม่มีคำแปลให้นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนก็สามารถ
Aqkaq ma nae jawr mirnae sawkeuv.
ไปหาคำแปลเองนะคะ และน้องๆรอทานข้าวแล้วนะคะ
Aqjeq-aq maqbaw siq le aqbur deuq.
อาโลอายาบาเรยบาเรนี่ค่ะ อันนี้เขายกเหมือนยกหมูหนึ่งตัวเลยนะเนี่ย
来看，来看，来看，来来来。
ชื่ออะไร ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวจะชิมดูก่อน
哦，来，我说，马上，
มาเดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อน
来来来，พื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว อ่ะแพนกล้องมาที่นี่หน่อยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวน้องพาจะชิมดูก่อนนะทุกคนอายุพาเลย เอาทุกคนค่ะ ฮะทุกคนมาดูนี่สิมาดูใกล้ๆนี่ โอ้ ดูมันแตกแล้วอ่ะ ดูดิโอ้โห หอมมากจะเกะยังไงก่อน มาเขาดียังอ่ะ ช่วยหน่อยสิ มองกล้องหน่อยค่ะโอ้
โอ้
ทุกคนค่ะ อะชุ ชื่ออะไรเนี่ยร้อนมากค่ะทุกคน
โอ้เสียทีเสียที
ขอตะเกียบหน่อย มาเดี๋ยวชิมดูชิมดูเอาตะเกียบมาสิ เดี๋ยวน้องพายจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ อ่า โอ้ตะเกียบอันนี้ตะเกียบเขาน่าจะทำเองนะทุกคนเดี๋ยวขอกินผักดูก่อนแล้วกัน อืม อร่อยมากค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆความหวานนี่น่าจะมาจากปลานะคะเพราะปลามันสดเนาะ
啊，这家就没说统计，几康的，
ดูเนื้อ
啊，种啥个把不喏？
อืม ทุกคนอร่อยมาก แล้วเวลาเรากินนะเราต้องกินผสมกับอันนี้ปลา แล้วมันจะได้ทานรสชาติของผักด้วย อืมเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันเลยนะคะ อยู่ก็เลยมาพัดเดนี่
Inan ngaq saqkar nae jardzaq lar ma ur sher arnav keuv nga. Ba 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 tiqjav siq ba tiqjav siq.
อันนี้อันนี้จะเป็นปลาที่นึ่งนะคะเงื่อนไหมอ๋องานสาไม่รอ ทุกคนอันนี้จะเป็นปลาที่นึ่งนะ นี่
Keuv nya.
ปลานี้มันจะนุ่มกว่านะคะเพราะมันนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเด เราจะกินปลากันแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวน้องพายจะกินข้าวแล้วค่ะ อันนี้ข้าวนี่เขาปลูกเองแน่เลยเนี่ย อืม ไม่ได้เอาถ้วยมานะคะเดี๋ยวใช้นี่อันนี้ก็ขอทำเองนะคะ ถ้าทำไม่ได้หรือว่าใช้ตะเกียบไม่ได้ก็ แต่ว่าจะเล็กๆหน่อยเพราะว่านี่เล็กนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
และอันนี้ก็จะเป็นปลาเซตที่สองนะคะทุกคนอร่อยแค่ไหนต้องดู ภาพของเรากันไปค่ะ เพราะว่าเซตแรกที่พวกเราทำนะคะ กินหมดเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็กินกับปลาอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราจะมาจิ้มสามรสแล้วก็กินกับผักไปด้วยเลยนะคะ นี่แต่ละคนก็คือแบบว่า ไม่อิ่มกันเลยค่ะ เพราะว่าปลาคืออร่อยมากหวานธรรมชาติสุดๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้อาหารนะคะ เขาให้โตมาเป็นธรรมชาติเลย อร่อยแค่ไหนดูสีหน้าของ เพื่อนของเรากันไปเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่ากินได้แบบอร่อยอร่อยมาก แม้กระทั่งก้างเขาก็ยังกินให้หมดเลย <laughs> ดูเลยค่ะทุกคนคำโตๆคำใหญ่ๆ โดยที่แบบว่าไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม กินกับผักกับปลาอย่างเดียวเลยค่ะงาม อร่อยที่สุดเลยบอกเลย บอกเลยว่าพี่เขาจะคิ้วไม่ได้อีกเลย
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ปลาอู้ งัดขึ้นแล้วพอแล้วเลย เดี๋ยวทุกคนแต่พี่สะดุดเลยทางเราดู เดี๋ยวน้องพาจะชิมนะทุกคน อันนี้เขาแบบอ๋อ ทาพริกเกลือไว้แล้ว อืม อืม พี่มาลองกินดิ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยอะไรนะ ได้เลย คือดูนะ อันนี้เราไม่ต้องใส่แบบน้ำจิ้มสามรสอะไรแล้วเพราะว่า นี่พริกเกลือ อย่างเดียว อืมเครื่อง อร่อยเหรอ ไม่ทันกิน แต่บอกว่าอร่อยมาก
ค่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้ก็ บอกเลยว่าสนุกแล้วก็ อิ่มอิ่มแบบโคตรอิ่มอ่ะหนาท้องตึงหนาตาหยอดอันนี้ของจริงเลยนะคะน้องพอปอจะหลับแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเรายังหลับไม่ได้เพราะเราต้อง เดินกลับขึ้นไปนะคะตอนมาก็ว่า <sighs> โอเคแล้วนะคะตอนกลับ เราต้องสู้ เพราะว่ามันหนักมากหนักท้องนะทุกคน <sighs> ก็ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะคะก็จะไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องหลงดอยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาด ว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ